สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาตามในทางของแม่ไพ่โค้งสุดท้ายเลขพุ่มกบบักขามมาแล้วนะครับ ผีมียิ่งผู้จอยๆเทวดาผู้จอยๆผู้บอกเป็นแม่นมาบอกแล้วนะครับเป็นเลขสามตัวสองตัวคือเก่านะครับลองไปติดตามเลขร้อยมาแดงจึ้งคืงเป็นตัวใดไปติดตามกันเลยครับ ไพ่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
วันนี้ก็มาตามโค้งสุดท้ายแม่ไพ่เนาะ
จ้า
เอฟ ซี ก็มาตามโค้งสุดท้ายเลยเด้อหมารวยว่าซั่นดอกอืมหาพุ่มโคขามเพิ่นมาบอก
อืม
เพราะว่าล่าสุดนี่เป็นพุ่มอ่าผู้ผู้อ้วนเนาะพุ่มเจ้าที่ผู้อ้วน
ผู้ผู้อ้วน ผู้อ้วนมื้อมื้อแรกผู้ผู้สองมาเมื่อคืนนี่
ครับ
ผู้จ้อยอะมาเมื่อคืนนี่แต่ว่าตัวเลขมันลอยมาก่อน
อืมอันเดียวค่อยฟ้าเอานะแม่เนาะให้ลูกให้ลูกทวนเลี้ยงผู้อ้วนกันพี่น้องนั่นสิบ่งง
อืมเอาโทษกัน
เออเพราะว่าหาเพิ่นมักผู้อ้วนก็ต่างหากผู้จ้อยก็ต่างหากสินะ
อืม อืม
ผู้อ้วนนี่เพิ่นเคยมาบอกงวดที่ว่ามาตีหัวลูกชายเนาะมันออก
แม่น
ออกกัน
งวดนี้ก็มานั่งอยู่แม่บันไดนี่
อืมออกข้อสอ
บอกพศ
ลูกชายสองหาเนาะ
เอ้ยสองห้า
นั่นล่ะกับผู้นี้ก็แม่นเหมือนกัน แต่ว่าเฮาก็
สองหกบ่แม่นสองห้าเด้อโอ้สองห้าเนาะ
เอ
งวดก่อนงวดสองห้า
อ เพิ่นเลยมาบอกวานนี่
อืม
เนาะวานมาบอกแล้ว ตัวได้ไม่ตุ้ย
มานั่งอยู่แม่บันไดนี่ล่ะมานั่งซ่อมพ่อใหญ่หมัน
เจ้
มานั่งซ่อมมาเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
อืม
บ่ได้มาเบิ่งสองมื้อสามมื้อว่าซั่นว่า
โอ้เพิ่นว่า
เออ
เพิ่นบอกว่าไทยว่าลาวบ่
บ่ว่าไทยเด้อผู้ชาย
ผู้ชายเพิ่นบอกว่าไทยว่าลาวเนาะ
อืมผู้ชายผู้หญิงสิว่าอยู่
อืม
เพิ่นมานั่งเบิ่งพ่อใหญ่หมานแหม
อืม
ว้ายมานั่งก็นั่งอยู่แม่กับบันไดพุ่นบ่มานั่งให้คนเห็นเด้ไปนั่งอยู่หั่นย่างเข้ามาไปนั่งอยู่แม่บันไดอยู่ใต้บันไดนั่นแหละ
เพราะ ครับเพิ่นก็บอกแล้วไปแล้วล่ะแต่ว่า
อืม
ก็ย้านพี่น้องลืมเนาะก็สิบอกสู่ฟังจักหน่อย
แต่เลข
ของเมื่อวานเนี่ยลงเมื่อวานนี่ไหม
แต่ว่าเลขบ้านมันก็ออกดูอยู่ดอก
อืม
เลขบ้านแม่นบ่หมอรวยเลขบ้านก็ออกดีดีเนาะ
เรือบ้านหนึ่งสองหกมาตรงกับอันหลาน
สองหก แม่น
มาตรงกับหลานอันน้องเคยเนาะน้องเคยที่ว่าตาย
แม่นแม่น
อ่าเลขบักเขือกับสองหกอายุของหกสอง
อืมสองหก หกสองฝาก็ลงอีก
ฝาร่องยัง ฝาโลงยังมาแม่นอีกอยู่
มาแม่น
อืม
หกสอง
นี่มือวานเนี่ยเนาะ
เลขที่หกสองนี่แหละ
อันนี้ของมือวานเด้อนะครับ เอาก็คือว่าสรุปแม่ไพ่เนาะ
จ้า
อันนี้ของมือวานเด้อนะครับเนี่ยอืมตัวนี้เนาะเอาไม่ตื้อ อืมเพิ่นมักตัวใดก็ซื้อนะครับ
ยายตุ๋ยเราเฮ็ดตัวกันนำอยู่ตัวเก้า
เฮ็
อืม
เจ็ด
ดอยู่นี่นี่
เออ นั่นล่ะ
ยายแพทย์แล้วก็แล้วมาเข้าเจ็ด
มาเก้าเจ็ดกับกันนั่นล่ะเฮากันเฮาก็บอกว่ากันแต่ว่าหลาย
อืม กันไว้เก้าเจ็ด
ก็กัน
ครับ
เฮ็ดตัวกัน
ครับวันนี้เนาะไม่ไพ่เนาะฝันแล้วไหมเมื่อคืนเนี่ย
แม่น
ผู้กกขามมันว่าบัดเนี่ย
ผู้กกขาม
เป็นไม่ยิ่งใจ
นำกันน่ะล่ะได้จอย
ผู้เป็นแม่นน่ะนะ
แม่นได้จอย มันสิลอยมาก่อน
ที่แรกเลขร้อยมาก่อนบ่
ลอยมาก่อนแปดสามปานนี้บ่ทันโดนขี่มอเตอร์ไซค์ให้ลูกขับพาขับมาลูกเป็นลูกสาวเด้
อืม
ลูกสาวขี่มอเตอร์ไซค์มาซ้อนกันมามาก็มาให้ตัวนี้ล่ะ
แปดสามร้อยมาก่อนเลย
แม่นมาให้แปดแปดสามผัดให้สามตัวนำ
อืม บ่ร้อยมาเลขเลขตัวเดียวหรือ
เลขสองตัว
เลขสองตัวบ่
แม่นมันลอยมาสองตัวแปดสามบัดเพิ่นมาให้เพิ่นให้แปดแปดสาม
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว
อืม
เพิ่นชี้มาเลขสิร้อยมาเฮียนก่อนแปดสาม
อืมขี่มอเตอร์ไซค์
ค่ะ
บาดนี้ตัวเพิ่นมากับลูกผู้ผู้ขามจ้อยเนี่ย
อืม
ก็เลยมาบอกแปดแปดสาม
แม่น
แล้วตัวใดอีกมีบ่
บ่บ่มีก็มีแต่นี่ล่ะ
แล้วอีนี่มาแต่ไสเนี่ย
เก้าศูนย์เท่านี้ล่ะ
สอง
เก้าศูนย์นี่ก็ได้มานี่นี่เก้าศูนย์นี่เพิ่นเอาเพิ่มให้นี่นี่
สองเก้าศูนย์หรือเก้าศูนย์
เก้าศูนย์นี่ล่ะนี่นี่นี่
เอาแท้ๆเอาแท้ๆ
เออเอาแท้ๆเก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่ล่ะ
สอง
เอาเอาตามเพราะเป็นหยังเอาไปโหลดเพราะว่าเพิ่นบอกเฮาซั่นเด้
เอา เออเออเพิ่น
เออ
เนี่ยผู้เฒ่าก็สิหลงสิลืมเนี่ย
ว่ามาจั่งซี้
แม่น
มันสิคันเว้าหลายมันมันสิหลายไป
อืม
เอาซ้ำนี่ซ้ำเฮาได้นี่ล่ะ
เอาก็ซ้ำเจ้าบอกหน่อยเจ้าบอกว่าสองเก้าศูนย์ไหม
ซ้ำนี่ล่ะ
เออนั่นล่ะ
ที่แรกว่าสองเลย
บัดนี้ก็ดีใจคือว่าหยัง
เออ
คือว่าหมอรวยนี่เพิ่น
สองเก้าศูนย์
เพิ่นแกะตัวกันไว้จังซี่แหมข้อยข้อยมักตัวกันอันนำเพิ่นเฮ็ดจังซี่แหม
อืม อืม
เพิ่นเด้อนำเพิ่นเพิ่นก็คิดฮอดเพิ่นว่าโอ๊ยยายตุ้ยมาจะเอาตัวกันไว้นี่เด้อ
อืม
เพิ่นเด้ข้อยว่า
ครับ
ตัวแดงจึ้งครึ่ง
เพราะว่า เออหมอรวยพาเฮ็ดตัวกันไว้
อืม ตัวแดงจึงคือแปดแปดสามร้อยมาก่อนเด้อนะครับ
แปดสาม ลอยมาก่อนเด้อ
อืมแปดสามร้อยมาก่อนมาฮอดเพิ่นก็มาบอกว่าแปดแปดสามแล้วก็บอกสองเก้าศูนย์นะครับ แต่แม่ไพ่ลืมมาบอกว่าเก้าศูนย์ซื้อตัวเดียวแต่ว่าเป็นหยังเนาะผู้เฒ่าก็มีโอกาสหลงลืม
ค่ะ
เฮาก็ซื้อเอาเลยนะครับเก้าศูนย์สองเก้าศูนย์แล้วถ้าเฮามักเลขตัวใดเรียกเอา แต่ว่าที่แน่ๆเลขร้อยมาก่อนเคยออกนะครับวันนี้ก็อย่าถิ่มแปดสามเด้อนะครับ
แปดสามลอยมาก่อนเด้อ
ให้ซื้อเก้าศูนย์ก็อย่าลืมซื้อหกศูนย์เนาะ
ลอยมานำหน้าเราเด้อ
ค่ะ
อืม
ลอยมามาฮอดหยุดนี่หายไปไหม
อืม
หายไปนำลมเลยเลยไหม
เลขมาก่อนคน
อืม
เคยถือได้นอนเลขแบบนี้เนาะไม่ตุ้ยเนาะจำได้ปะ
แม่น
จำได้
กระแดงอยู่นะอ่า
สุดสุดอันสุดลอยมาสุดนั้นมันลอยมาตัดหน้าเฮาเด้
เออออกอีหลี
นางอยู่มันลอยมาตัดหน้าตัดตาให้เฮาเห็นแดงจึ้งครึ่งพุ่นเด้อันสุดนั้นแม่นบ่หมอรวย
อืม ครับ ส่วนจะเป็นหยังนี่ล่ะออกอยู่เด้มัน
อืมนั่นล่ะมันออก
ออกตัวร้อยมานี่ล่ะก้อนหมู่
ตัวมันลอยมาตรงๆเลยหานั่น
ครับ
บ่ได้กลับยากซั่นตั่ว
เลขลอยมาดอกคนจั่งมาตามหลังเห็นบ่
อืม อืม
ก็ถือว่าฝันดีอย่างนี้เนาะเอาได้เด้อพี่น้องวันนี้เยอะ
ว่าถึง
ผู้มักผู้กขามก็กขามเลยล่ะ
จ้า
ผู้มักอันผู้อ้วนกับผู้อ้วน
อ้วนๆผู้ชาย
อืม
ผู้มาเบิ่งพ่อใหญ่หมานดีๆนั่น
ครับก็แม่นสู่องค์แม่นสู่องค์สุท่านล่ะ
จ้า
อืม
เฮ็ดให้มันถูกเด้อบัดนี้เด้ออย่าให้มันพลาด
อืม บ่พลาดกับหัวเบิด
จ้า
อืมเป็นรัฐบาลไทยเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ให้กลับเอา
ผู้ใดมักเอ่อมักอะไรก็เอานั่น
ค่ะ
อืมมักตาอ้วนเฮาไปมักตัวใดตัวนึงเฮาก็เรียกเอาว่าจะไปเอาเบิดก็ได้
ค่ะคันว่ามันหลายเนาะ
อืม
เออเฮาต้องมีต้องมีวิจารณญาณของเองเด้นะครับเพิ่นให้หลายตัวเฮาก็สิว่าโอ๊ยบ่เอาดอกตัดโชคกับของได้จังซั่นเออตัดโชคบ่เอาจักตัวเดียวตัดโชคกับของ
ค่ะ
แม่น
เฮาเลือกเอาเฮามักตัวใดตัวหนึ่งเฮาเฮาเลือกได้เฮาก็ซื้อ
ค่ะ
จักเก้าหกหกเก้านี่มันตัวก็ไม่เขียวน้อยให้มักก็ซื้อ
ค่ะ
เห็นบ่ล่ะ
อืมเก้าหกหกเก้าเมื่อวานตัวเนาะแม่นบ่
แม่น
ค่ะแม่น
ให้มักก็ตรงกันก็เอาเออเฮาก็มักอันพุ่มกกขามดอกแม่นดีกว่าก็บ่เอากกขาม
อืม
ค่ะ
เออ
เนี่ยจังแปดสามกับเก้าศูนย์นี่
แปดสามนี่มันคนแม่ยิงเนาะ
เออ แม่น
แม่ยิงมาบอก
บัดนี้ให้ซื้อเก้าศูนย์ก็อย่าลืมหกศูนย์
อืม
ค่ะ
เนาะ
ผู้ชายน่ะให้หกเก้าเก้าหกไปซั่นตั่ว
ครับเดี๋ยวลืมจะไปไล่ทางไหน <laughs> อืมก็ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
อืม
แต่ละมื้อนี้ เอฟ ซี บอกมาได้เลยขอคอมเมนต์มาเลยว่าขอมือสุดท้ายเนี่ย
ของสุดท้าย
ส่วนใหญ่แม่ไพ่สิแม่นมือสุดท้ายเนาะ
จ้าโอ้ยเสียดายแต่ว่าหันมาแปดหกไปออกแปดเก้านี่ติ
อืม อืมครับแปดหกแปด
ให้ก่อนหมู่ซ้ำแม่เฒ่าอ้วนเอ้ย
เออ <laughs> เอาแก้มือเนาะ เอฟซีก็พยายามกลับเอาเด้อให้หมอรวยลืม
เลขออก เลขออกฟ้าวมาบอกจั่งให้ไว
อืมให้หมอรวยลืมแม่ตุ้ยลืมก็พากันกลับเอา
ค่ะ
อย่าซื้อนะครับบางทีมันก็หลายงานอืมก็สิพยายามเตือนกันซอยกันน่ะสองเอ็นมินนี่แหละก็บอกแม่ตุ้ยอยู่แม่ตุ้ยใจเจ้ารับผิดชอบเด้อเรียงกลับเลขเข้าใจเนาะ
ค่ะอืม
<laughs> เขารับผิดชอบหมายถึงว่าแม่ตุ้ยเป็นผู้สังเกตซอยกันให้คอยเว้าไปแล้วก็ลืมวะหมอรวยเอากลับมาน้ำแน่เจ้าก็เตือนว่าจังซี่นะ
อืม
ค่ะ
ให้เจ้าเป็นหน้าที่เจ้าตัวนี้เพื่อมันต้องบ่พลาดเพราะว่าหมอรวยก็จะเป็นผู้เดินเรียง
อืม
ซักแนงสินะ
คือเป็นผู้นี้เป็นผู้นำไปอยู่แล้วล่ะ
เออพอเดินเรียงแล้วมันมันมันหลายอย่างมันสิลืมนะครับ
อืม
ลืมลืมอยู่เดะ
อืมก็เลยว่าผู้ผู้จำเป็นตุ้ยนี่
เพิ่น เพิ่นให้ผู้นี้เป็นผู้ปรึกษาเป็นผู้นำเราดอกเดะ
อา
เออ
ค่ะ
แม่นบ่เจ้าว่า
ครับ
เป็นผู้ปรึกษาเป็นผู้นำเรา
ก็เจอแม่ตุ้ยอันก็ซอยกันนี่แหละหมายถึงเพิ่นสงสัยยังไงแม่ตุ้ยเป็นผู้สอบถามซอยกันหรือแม่ตุ้ยก็พยายามสังเกตเลขซอย
อืม อืม
เออมีกรอบเอาไว้ต้องกลับเด้อสินะอืมเนาะก็สิบ่ได้พลาด เอฟ ซี ก็สิได้รวยยกช่องเนาะให้เฮาประสานงานกันดี
แม่น อืม
ครับ
ว่า เอฟซีนี่เราเฮ็ดให้จั่งใดเขาเจ้าก็เอาแบบนั้นแหละเนาะ
ก็นั่นตั่ว ไว้จั่งซั้นตั่วเพิ่น
เมื่อบางคนมันกับผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นคิดบ่ออกเด้อืมให้
เพิ่นผู้เฒ่าเดะ
บ่หมายถึงว่าคนซื้อแหม
เฮาก็
อืม
เวลาผู้เฒ่าเพิ่นก็เขียนให้ในเพิ่นก็เอาสั้น
ค่ะ
แม่น
อืม
ความซื่อสัตย์ล่ะไป เอาหม้องมันกลงๆนั่นล่ะ
เอา บ้านนี้ก็สิสรุปเลยเนาะบัดนี้เนาะแม่ไผเนาะ
จ้า
ก็มีของหมู่บ้านลบไปแล้ว ภูมิเจ้าที่ผู้อ้วน ผู้เคยนี่ก็ให้ถือคือกันแม่นคือกัน
ค่ะ
จ้ะ
ก็ลองเข้าไปเบิ่งเด้อนะครับลงไปแล้วหมู่บ้านนะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าไม่ล่าสุดของมื้อนี้นะครับ ก็คือยายฝันเห็นภูมิกุบขามไม่ยิ่งจอยนะครับ อันไก่ก็ได้ต้มแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> คือห้องดีแท้
ออกแต่เช้าแต่เนาะเนาะ
เออ คือภูมิกุบขามผู้จอยมาแล้วนะครับ มาก่อนเพิ่นจะมาเนี่ยเลขร้อยมาก่อนเลยแปดสามร้อยมาสีได้แม่
ลอยมาซื่อนี่ล่ะลอยมาซื่อนี่แล้วมาฮอดซื่อนี่
เข้าประตูแล้วเขาหน้าบ้านละหายเลย
หายไปเลยหายไปนำอากาศ แม่น
ตัวสีแดงมาลอยมา
สีแดง
สีแดงลอยมาเนาะ
แปดสาม
บาดพ่อเลขหายไปปั๊บเพิ่นก็มากับลูกเพิ่น
เพิ่นก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาแม่ยิงขี่มา
มีสองคนแต่ว่าเป็นลูกผู้ขับ
แม่น ลูกเป็นผู้ขับให้
ครับผม มาหอดเพิ่นเลยมาวางนี่แม่
เพิ่นมาฮอดเพิ่นก็มาเอาให้นี่นี่
เออ
เลขแปดแปดสาม
แปดแปดสาม กับสองเก้าศูนย์
อืม
บัตรบอกกับเฮาว่าสองเก้าศูนย์ได้บัตร
อืม
บัตรออกกล้องว่าเก้าศูนย์ซื่อ
อืม
พี่น้องกันแล้วแต่แล้วแต่ดวงเนาะเพราะว่า
ค่ะ
หลังไม่เดี๋ยวเพิ่นเฮาคุยกันก่อนได้ว่าฝันแบบใดเป็นไงเนาะ
ค่ะ
แม่น
เพิ่นเลยบอกว่าสองเก้าศูนย์บัตรเพิ่นมาว่าในกล่องมันว่าเก้าศูนย์
ค่ะ
ก็ดีตัวทางหน่อยลง
ค่ะ
กันนำเก้าศูนย์เนี่ยกับหกศูนย์ตัว
ค่ะ
นะครับกับแปดสามนี่ล่ะ
แต่ว่าให้กลับเอาสองตัวนั่น
อ่ากลับเด้อนะครับสุดเรียกว่ากลับตับแตกเนาะ
ค่ะ
เรียกว่ากลับตับแตก
อืมอ่ะตามนี้ครับแปดแปดสามสองเก้าศูนย์เก้าศูนย์แปดสามนะครับ เลขสามตัวสองคู่เนาะสิบคูณสิบก็ได้หลายบาทอยู่เด้อ
ค่ะ
เออไก่บ่ควรถิ่มจักตัวละเลขสามตัวนะครับเก้าศูนย์กับแปดสามเลขกันนะคือสองหกศูนย์กับหกศูนย์นะครับซื้อเลขบ่กลับตับแตกเด้อพี่น้องนะครับ <laughs>
ตับแตกกัน
เรียกว่ากลับตับแตก
อ่าขอบคุณไปไพ่หลายเด้อนะ
จ้า
ไอ เอฟ ซี รวยยกช่องจะได้ช่วยเหลือประมาณนึงเอาล่ะ
เอ้ ย
ให้ได้เฮเด้อมื้อแลง
ประมาณถ้าดอกจากบอลอยู่ก่อนถ้าดอกจากบอลพี่น้องเอ้ยพอสมานเฮาอืม
เราตื่นสวยสบาย <laughs> เลาหนาว
หนาว
ก็หนาวเลย
คน คนคนร่างกายบ่แข็งแรงหนาวมันมันมัน
คนคนบ่สำบายมันเลือด
มัน
ยามเว็นก็หนาวแม่นี่
บ่ดี
มันสิหนาวกว่าหมู่เนาะนะครับ
มันเลือดบ่ดีแหมยายไพมันสิหนาว
เอาสำหรับแม่ไพ่ขอบคุณหลายๆที่ฝากลงเดี๋ยว เอฟซี
จ้า
บ่เห็น
ค่ะ
จ้า
อ่ะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ